ดีครับพี่หมูสวัสดีครับเซนไปเค พี่ดอสอีกรอบไง นับนับ cooldown อยู่ มาแล้ว W เพื่อ dodge skill หนึ่ง ปึ๊บ อ้าวเฮียแม่งอมกู อันนี้เหนือความคาดหมาย อันนี้ก็แค่ทุบแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ตีทีหนึ่ง dodge อีก dodge อีกรอบ ไอ้นี่มันกลัวที่จะใช้ skill ไปแล้วเว้ย แหลก เออสวัสดีครับ อยาก dodge แม่นๆหลบหมดๆแบบนี้เราต้องใส่เอ่อ Ophtus นะ แว่นกรองแสงสีฟ้าถนอมสายตาเวลาเล่นเกม blah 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 ถ้าอยากซื้ออยากหาไปตามกันได้ พี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ตามสโลแกนเลย อยากเห็นชัดๆ ต้อง Ophtus เท่านั้น แว่นสุดเท่ขาแว่นบางๆ สโลแกนอะไรไม่รู้อะกูเพิ่งคิดมาเมื่อกี้ด้วย เจอกันนะ เฮ้ย ลืม อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะ ruhasg เออไปรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท เวลาซื้อ โอเค โอเคแล้วกูสะกด swap กับล่างไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรเพื่อน ให้กลางพลิกน่าจะระเบิดกลัวป๊อปปี้มาก็ได้ ป๊อปปี้กูตบหมด พูดแบนพูดงี้แปลว่าโดนแบนแผ่นใช่ พี่ลืมเอาหน้าจอมาให้พวกเองดูอีกแล้ว ลืมลืมลืมเวอร์ก็เวอร์พูดว่าเวอร์ไปงั้นเนี่ย ไม่จะตบหมดคือถ้าเกิดหยิบเรเน็กตันไปกูกลัวโดนโดนไคอะดิ แล้วป๊อปปี้ไม่โดนเหรอวะ ป๊อปปี้ก็โดนแต่คือมันเป็นแท้งไง มันยังเป็นแบบว่าตัวหนังหมาให้ทีมได้ ไปยืนโง่ๆ อย่างน้อยก็ยังกันแคทลีนกับเคนได้ ก็กูเจอดุก top แน่เลย แม่งไม่มีหรอกคามิว top แบบปกติอะยังไงก็ปลาดุก รีวิวยาสระผมที่พี่ใช้หน่อยครับ ขอขอขอโทษนะ อันนี้กูกู stream League กับพวกมึง อันนี้กูเหมือนดาราช่องสามสักคนหนึ่งที่กำลังขายแบบครีมไตรลาจีน่าอะไรอย่างงี้เหรอ ไม่ใช่นะ โอ้แล้วเอา Jack of all trades มาแล้วอะแบบว่าพี่มีความหวังว่าปลาดุกมันอาจจะลงไป sup ก็ได้อะพี่เลยจะเอาโดแลนเบดมาสู้กับคามิล แต่เอา Jack of all trades มาแล้วมันออกไอ้นี่ไม่คุ้มอะต้องไปอันเนี้ย ทำไมอะอยู่กับมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ เอ็งเคยเล่นหมากรุกหรือหมากฮอสกับคนแก่ป่ะที่เขาเวลาใช้เวลากว่าจะเดินทีแป๊บหนึ่งนะหลาน แล้วก็นั่งคิดไปยี่สิบนาทีอะ แล้วก็เดินได้ตัวหนึ่ง มันจะอารมณ์ประมาณนั้นอะมันจะเหนื่อยๆหน่อย
Thirty seconds until minions spawn.
บอกพี่ก็ดูใส่มันไม่ได้ all in ไปเดี๋ยวพี่ก็ตาย มีโล่มีอะไรด้วยอู้ตัวเวอร์ ไปครับเล่นเกมกันดีกว่า ไปดูกัน matchup ปลาดุกเป็นยังไงพี่ไม่เคยเจอ อันนี้ต้องเอาตัวไปเจ็บก่อนถึงจะรู้ว่า matchup มันหน้าตาเป็นยังไงนะ ขอเจ็บหน่อย มันจะเลียก่อนพี่จะเก็บโล่ถึงอ่ะ พี่เดาว่า matchup มันน่าจะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นไม่ได้ ไม่โดนด้วยลาด creep ให้แม่นๆ เฮ้ย ถึงด้วยเหรอ ตลกแล้ว โดนไปโลกกับตันมาเกกู เอางี้แชท skill หนึ่งปลาดุก cooldown เท่าไหร่ เดาไว้ก่อนว่าหกจำได้ว่าเร็วมากๆห้าวิห้าวิเองเหรอตัวละครหาอะไรวะเนี่ยเจ็ด แชทขอความจริงแชทเราจะไม่โกหกกันแบบนี้ สองโอเคช่วยกูได้เยอะกูเดาว่าเป็นหกแล้วกันหรือกูพิมพ์ถามแม่งไงดีวะ เนี่ยนับก่อน มันใช้ตอนสองนาทีสามเจ็ดอ่ะมันจะเรียกกูอีกทีเมื่อไหร่ อ๋อนี่มันเก็บไว้อะดิ จบแล้ว เจ็ดหกจุดห้าหกโอเคโอเค thank you ป่ะ ช่วยได้เยอะ
One womp at a time.
โอ้ถ้าเกิดเจ็ดวินี่ไม่ต้องนับก็ได้อะ skill แม่งไม่น่านับเลย ไปรอนับพวกโลไอ้ไอ้โล cooldown ต่ำนี่กูจำได้เคยเล่นอยู่
Got it.
มันได้ฮิวด้วยแหละกูลืมบ้อง โอ้ย
Shieldy. Fuel for the quest.
มันเจ็บดีวะ มันเลียทีละร้อยสิบสองอะ กูแทงนะเว้ย แต่กูว่าตีมันทีละร้อยสิบหกเหมือนกันนี่วะเจ้า แล้วกูดอสเนี่ยวออินบึบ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 
Like to fight? So does my hammer.
มาแล้วดอช
Got it.
ดอชดอชดอช เฮ้ยมันหาเหลี่ยมจะเลียกูอยู่เนี่ย
Yep, it's even heavier than it looks.
มีเจ็ดวิให้เราได้ทำการตอดมัน นี่เจ็ดวิ กูนับพลาดกูขอโทษ กูกำลังจะตาย
Sometimes you just gotta
วู้
yourself.
Mechanical Poppy โดนกูไปดิ
Well, that wasn't the hero.
อ๋อหมอกทีมกู แล้วกูต้องออกหาอะไรเพื่อมาเล่นกับมันวะเนี่ยช่วยด้วย
Hammer accessories.
lolth Challenger Poppy by Small เออพรุ่งนี้เจอกันที่ช่อง Small นะครับฝากกับผมไปลงคลิปด้วย แต่มีแค่ช็อตเมื่อกี้แหละแต่ทั้งเกมนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมันน่าจะ เมื่อกี้กูตีคลิปใช่ปะนี่กูดอสไงกูดอสไงเฮ้ยใช้ใช้วันไหนอะ เจ็ดวิเจ็ดวิเอ้ยมันมันไม่ใช่เจ็ดแล้วนี่หว่ามันเหลือห้าแล้วปะดอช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 
Not make my hammer
หกวิอยู่ขั้นสามโอเค แต่เหมือนจะได้นับ skill ซอเรด้วยแล้ว เพราะมันกำลังจะมาหากู เอางี้เอางี้พี่ปักวอร์ดให้ บูม
How
อยู่กันลืม
of you.
นึกว่ารวมญาติ
Definitely not the
แม่งดู trade ยังไงก็ไม่ชนะแม่งเลยว่ะ ตัวละครแม่งหันษาเกิน บูม
Hope it's not dented.
บูม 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 ฮะ เป๊ะ หัดฝึก trade ฝึก trade อยู่ อย่าทำแบบนี้เลย แบบนี้เลย เอ้ยกูไม่เหลืออะไรแล้วอะ ดีนะมันยังไม่หก เอ้ยกูถูกปะวะ กูออก กูออกซันไฟมาเจอกับทำเค้นเหรอวะ ไอ้เหรอวะหมู อ้างแม่มันเถอะ เดี๋ยวรอไปออกแบบว่า ผ้าคลุมวันนี้มาสักอัน เฮ้ยพอรู้วิธีสู้แล้วแต่กูไม่รู้วิธีออกของเฉยๆไม่เป็นไร มี เอ ดี เอ ดี เอ ดี ไอ้ทำเค้นนี่ไม่ต้องกันก็ได้ออกแต่เลือดมาก็พอแล้วมั้ง
one hundred percent. That's everything, right? Got it.
ดอทครับปึ๊บ บูมบูม วืบ วืบวืบ
Some things are too important to give up on.
ดอทอีกรอบ
Shieldy.
เฮ้ย เมื่อกี้กูกดแต่มันอยู่ไปแล้วนะเฮ้ย ตลก ติงตอง บ้าแล้ว โดนด้วย หลบ หลบอีก หลบแล้วหลบอีก มาดิ ถึงกูจะพลาดแต่ก็ยังหลบอยู่บึบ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  ไอ้เหี้ยแต่ไม่มี teleport แต่แชทกูเสีย wave เนี้ย แต่กูจะเวลเก้าอย่างนั้นน่ะ กูแอบ แบบนี้กูแอบ
Hope the hero likes me.
อีกตัวอีกตัวอีกตัว มาแล้วครับเวลเก้า
Shieldy.
นี่หมายถ้าเกิดเรา dodge skill หนึ่งหมดเราก็จะ เราก็จะไม่โดนมันฮิวเฮ้ยใช้วันไหนอะ skill อะ เนี่ย skill E แม่งใช้ลมหนึ่งได้พี่สังเกตมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วด้วยเหตุผลบางอย่างพี่กด skill E แล้วพี่ยังไม่โดน skill หนึ่งมัน เฮ้ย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 มึงจะฆ่ากูเหรอเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเก็บ stack Heartsteel เฉยๆแหละใช่ไหมเตง เนี่ยมันพอใจแล้วมันก็แค่ไปแค่นั้นนะ
If you're waiting for me to give up, you might be here a while.
ไปแล้ว กวนตีนกูปะเนี่ย งี้เหรอใช่เหรอวะไอ้หมูใช่หรือมั่วโชว์หรือไม่ไอ้เหี้ยกว่าจะคิดเสร็จแม่งเลียเพจไปจะป้อมแตกอยู่แล้วเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ว้าว เลือดแม่งเยอะดีว่ะ อุ้ย ตายหมด
Shieldy.
อ่าดีๆนะตอนนี้รำคาญอยู่อ่าดีครับพี่หมูดีครับเซนไปเค พี่ดอสอีกรอบไง นับนับกูดาวอยู่
Heel to the face.
มาแล้ว W เพื่อดอส skill หนึ่ง ปึ๊บอ้าวเฮียแม่งอมกูอันนี้เหนือความคาดหมาย อันนี้ก็แค่ทุบแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ตีทีหนึ่ง dodge อีก dodge อีกรอบ
Not like this.
ไอ้นี่มันกลัวที่จะใช้ skill ไปแล้วเว้ย แหลก ไปครับไปทุบกับปลาดุกอยู่ให้ไปทุบกับปลาดุกก่อนเฮ้ยจริงๆ matchup มันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะปลาดุกป๊อปปี้ ถือว่าเจ้าๆกัน มันกินกันไม่ค่อยลงอ่ะ เห็นปะพี่พี่ get แล้วพี่ get แล้วว่ามันทำงานยังไง คือลิ้นมันจะ hitbox มันจะอยู่แค่ตรงนั้นน่ะคือมัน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 ไม่ได้ติดตัวกับ Tahm Kench เหมือนแอนิเมชันมันอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาพี่ E มันทำให้พี่เลย skill มันไปอุ้ยป๊อปปี้แม่ง counter Tahm Kench ว่ะ it's okay จดในแชทจด matchup ป๊อปปี้ Tahm Kench ถึงจะมันไม่ค่อยมีเกิดขึ้นก็เถอะ
I sure do a lot of walking.
เนี่ยเวลามันหนึ่งปุ๊บ ถ้าเกิดอยู่ไกลขนาดนี้เราคงต้อง dodge เนาะ พูดง่ายๆคือเกมหมาไม่ใช่เนี่ยเอาไม่ใช่แม่งไม่ได้เล็งพี่ เฮ้ยอมกูอีกแล้วเหรอเพื่อน
Fighting!
มันเอาชัวร์แบบนี้ อุ้ยโดน เป็นหมูที่ไม่พลาด ซี เอส อย่างนั้นเหรอวันนี้ บูม stun บูมยก มันอมมาดิ เฮ้ย กูไม่ได้จะเข้าไป อยากขับลิฟต์ให้มากๆไม่ใช่ เดี๋ยวมันมัน misclick อะดิ เจอกันครับ กูไปแล้วกูไปแล้ว อืมเอาว่าบนให้แตกดีกว่า นี่คือสิ่งที่เราจะทำต่อไป อยู่กลางสองตัวอยู่ล่างหนึ่งตัวข้างบนคงมีแค่เคนกับ เคน คิดว่า หยุดครับ โอเค มันกันไม่ได้เนาะ เฮ้ย จิตกระจายไม่คิดจะอมตัวอื่นเลยเหรอ แอบบังกูจีน้องขอบคุณครับแล้วเราก็หนีกันดีกว่าเนาะ ไอตัวอะไรอะทวิตเฟสอิทโอเคนะถ้ามันไม่มีอันติ พ่อมึงตาย อยู่ล่างดีกว่า หูหยาบคายแชทนิดหนึ่งนิดหนึ่งหลุดปากคำว่าหลุดปาก เกิดอะไรขึ้น บูมบูมบูมตายหมดเลย เอ้ย ลัดคีปกับหมูบูมบูมบูมไม่ได้สักตัว บูมบูม ลองลอง test เฉยๆ test เฉยๆใจเย็นๆนะครับหัวรุนแรงซะด้วย ตายเลย เฮ้ยเอเดวิเฟตนั้นตายแล้วเราก็ได้บารอนถูกต้องปะ เฮ้ยดาบฟะ เรามีสองทางเลือกระหว่างบารอนกับ inhibitor
Yep, it's even heavier than it looks.
ไปบารอน มีคนติ๊กแล้วอ่าเคนเนนติ๊กคนแรก เราไปเรารับผิดชอบการกระทำด้วยครับ ผู้เล่นผู้เล่น เราจะไม่โทษใครคนใดคนหนึ่ง ไม่อย่าไปดันบนจัง เจอกันครับ บารอนแล้วถ่ายป้อมคุ้มกว่าเนาะ
Sometimes you
บารอนแม่งได้กันทั้งทีมแบบว่าสามร้อยสามร้อยสามร้อยอะ ชิบหายแล้วตาย ชิบหายได้ฉิงไม่ใช่เหรอน้อง อู้บาลอนพาวเวอร์เพย์ แต่กูอึดมากไม่ต้องห่วงนะ โอเคกูไม่อึดละ แม่งมากันสี่ว้าว คือคุยเฉยๆไม่ได้จะเอาเฮ้ยกูบอกว่าไม่ได้จะเอาไง พี่ reset แป๊บได้ป่ะเต็ง โอเคมีกินนะครับหึงอ่ะ โดนกูไปกูไปช่างแม่งฆ่าแม่งให้หมด สวยได้ไหล เฮ้ยขอวอร์ดพิชั่นสโล โล่ ยิงกูดิ ตัวนี้เหรอเพื่อนได้ กูเอง ตายไหมอ่ะตายละมั้ง เฮ้ยมันเหลือทีเอฟอยู่กับพี่ใช่ป่ะถ้าตรงนี้ ช่วยหน่อยครับ ตีเร็วตีเร็วตีเร็วยี่ใครตีไกลตีให้กูหน่อยสงสารกูด้วยเพื่อนโอเค
I can
ตีเลยตีเลย ไปครับ เอาเฮียนี่ออกไปก่อน ชิบหายแล้วโดนล่า หยาบจาด หัวตายหมด ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู เหลือคนเคลียร์เว็บไว้ครับ <laughs> เอ็กซ์คิวที่เลือดเกือบพานแต่นะเอางี้ก่อนแชทเรากำลังโลนเอ่อ double buff ที่ไม่ใช่ blue กับ red อะเราต้องผ่านตรงนี้ไปกันให้ได้ก่อน เอางี้ เอลเดอร์จะหมดแล้วลองห้าห้าดูเผื่อจะไหว
Are too important to
รอ buff มันหมดก็ได้เพื่อน กูไม่มี ulti แล้ว ชิบหายแล้ว อย่าโดน damage กันนะครับ มันจะหมดแล้วใจเย็นๆนะ ไอ้ปอมตนตีนนี่ปล่อยไปก็ได้จริงๆแล้วอะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไอ้ดุกนี่ทำอะไรอะ ไอ้ดุกนี่แปลกมาก buff มันจะหมดแล้ว ตรงนั้นชนะแล้ว พี่ไปกัน ที เอฟ ก่อน
Know what I could use?
ไอ้เปรตนี่จะจบบ้านกูแล้ว
Not dense.
พี่ไล่ให้ เฮ้ยกูได้อะดิแบบเนี้ย จี จี หมูเต๊ะแบกหนึ่งสองสาม เกือบแพ้ กูทุบอะไรอะ จ่ายเท่าไหร่วะ ไอหมูกูไม่ได้จ่าย อยู่ๆมันก็โดดเข้ามาเองอะ ด้วยเหตุผลบางอย่าง นี่กูอ่านภาษาไทยจริงปะเนี่ย but I don't want to call จือละ ฟงอัดเชี่ยอะไรวะเนี่ย แชท กูว่ากูว่าเป็นคนไทยนะ แต่ช่างมันเถอะ เฮ้ย damage กูมากสุดนะครับน้องๆ ในฐานะป๊อปปี้ที่ออกแทงล้วนกูหัวแต่ดุกไม่หยุดเลย